วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติ Lauma นักบุญหญิงผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตา ที่ได้รับพรจากแสงจันทร์และผืนป่า ความหวังหนึ่งเดียวที่ถือกำเนิดขึ้นในหมู่ลูกหลานจันทราน้ำค้างแข็ง Richman Shop ร้านเติมเกมถูก ไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์จักรวาลเมดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผมไวสกาย Lauma ก็เป็นนักบุญ เป็นเหมือนแม่พระจริงๆ ในเมืองแห่งคนดียอยักษ์กันลันเลยนะครับ และเจ๊ก็มีเมตตากับเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งน้อยทั้งใหญ่เลย แต่ก็มีบางครั้งก็ต้องสั่งสอนพวกคนดียอยักษ์กะลันพวกนั้นเป็นบางพวก แล้วก็กลับมาสำนึกผิดเพราะไม่รู้ว่าที่ทำไปนั้นถูกหรือเปล่า คือเจ๊ก็เป็นคนเมตตานะ แต่ก็กระทืบคนไม่ดีได้เหมือนกันนะ โอเคพออินเนฟาพานักเดินทางมานอตคลายไม่นาน ก็ได้มาเจอกับ Lauma จนเกิดเป็นเรื่องราวที่ต้องเข้าไปช่วยเธอนั่นเองครับ ซึ่งผมจะขอไม่พูดเรื่องนั้น เพราะคลิปนี้จะเป็นประวัติความเป็นมาของ Lauma กับวีรกรรมของเธอล้วนๆเลยนะครับ ย้อนกลับมาในอดีตเมื่อนานมาแล้ว วันที่ Lauma น้อยได้เกิดขึ้น เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงครั้งแรกของปลายฤดูใบไม้ผลิเสียงร้องไห้แรกของเธอปลุกให้พฤกษาเติบโตงอกงามเหล่าลูกหลานจันทราน้ำค้างแข็งในอดีต ต่างก็ตื่นเต้นดีใจกันอย่างมากพอได้เห็นทูตจันทราขับขานที่เพิ่งถือกำเนิดใหม่ เพราะเขาและโลหิตที่ถูกแสงจันทร์อาบไล้ของเธอ เพราะเธอหลับไหลภายใต้สายตาของเทพจันทราเหมือนอัจฉริยะที่มักจะปรากฏตัวอยู่ในหมู่สามัญชน พ่อแม่ของ Lauma ก็คือสามีภรรยาคู่หนึ่งที่เป็นสมาชิกธรรมดาของลูกหลานจันทราน้ำค้างแข็งนะครับ แต่พวกเขาได้ให้กำเนิด Lauma ที่แตกต่างจากคนทั่วไป ตามบันทึกระบุว่าดวงตาของเธอดุจกระแสดวงจันทร์ เขาของเธอเปรียบเสมือนมงกุฎเติบโตใต้แสงจันทร์ โลหิตสีเงินดังเงาจันทร์ที่ส่องสะท้อนอยู่ในน้ำ นี่ก็นับเป็นปาฏิหาริย์ที่เทพจันทราได้ประทานให้ผู้ศรัทธาณขอบโลกท่ามกลางลูกหลานจันทราน้ำค้างแข็งนั่นเอง Lauma ก็ได้กลายมาเป็นความหวังที่มาช่วยเหลือในยามยาก เหล่าผู้ศรัทธาที่ปลาบปลื้มยินดี ก็ได้ถือว่าเธอเป็นหลักฐานที่แสดงถึงเทพจันทราที่ไม่ได้ทอดทิ้งพวกเขา และเธอยังได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่มีชีวิต ซึ่งจะมีเพียงไม่กี่คนที่ถูกกำหนดให้เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งทูตจันทราขับขานตั้งแต่แรกเกิดนะครับ ตัวเธอเองเกิดมาก็ไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรได้แล้วนะครับ ทุกคนเลือกให้เธอเป็นผู้นำเรียบร้อยแล้ว พอราตรีมาเยือน ลูกหลานจันทราน้ำค้างแข็งจะอาศัยอยู่ในหอคอยแห่งหนึ่ง บนยอดหอคอยจะมีพระจันทร์เต็มดวง ที่อยู่แบบนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลง ส่วนฐานหอคอยก็ได้ตั้งอยู่บนพื้นดินเกาะฮีซีกำแพงที่ถูกสร้างขึ้นจากแสงจันทร์ ใครก็ตามที่สามารถเดินผ่านแสงสว่างนั้นได้ เทพจันทราที่แม้จะไม่ได้รับการเคารพบูชาจากทุกคน และก็ไม่เป็นที่รู้จักของทุกคน แต่เธอก็ไม่ลังเลที่จะโปรยปลายพรอันเปี่ยมเมตตาของเธอ นักบวชอาวุโสแห่งลูกหลานจันทราน้ำค้างแข็งได้บอกแบบนั้นนะครับ หลังจากพูดจบเสียงสวดภาวนาก็ดังขึ้นอย่างแผ่วเบา แต่ Lauma ไม่ได้เข้าร่วมด้วย เธอจ้องมองดวงจันทร์เต็มดวงอย่างเงียบๆพร้อมกับความศรัทธาอันแรงกล้า เธอก็เติบโตและใช้ชีวิตในหอคอยแห่งนี้ตั้งแต่เกิด หอคอยที่สร้างขึ้นโดยดวงจันทร์ แสงจันทร์ และเหล่าผู้ศรัทธาในเทพจันทรา เธอยังคงจ้องมองดวงจันทร์เต็มดวงบนท้องฟ้า และในใจก็คิดว่าบางทีคำพูดนั้นอาจจะถูกต้อง มนุษย์ไม่มีวันสร้างหอคอยที่สูงเสียดฟ้าได้หรอก แล้วที่ลูกหลานจันทราน้ำค้างแข็งได้สวดอธิษฐานต่อดวงจันทร์ก็เพื่อขอบคุณดวงจันทร์ที่มอบชีวิตให้ ในอดีตอันยาวนานก็ทำให้ผู้คนระลึกถึงความสูงส่งในใจ แต่พอมาถึงในปัจจุบันที่นักเดินทางมานอตคลาย ดวงจันทร์บนท้องฟ้า ก็ได้กลายเป็นของปลอมไปซะแล้ว ก่อนที่สงครามไฟมรณะจะเกิดขึ้น เทพธิดาจันทราทั้งสามผู้รับใช้นิเบลุง ก็เคยอยู่ร่วมกับกฎเกณฑ์ของเซเลเทียมาอย่างสงบสุขช่วงหนึ่งนะครับ ถ้าถามเรื่องนี้กับเซเลเทียที่อยู่เบื้องบนก็จะได้คำตอบที่คลุมเครือ ซึ่งจันทราทั้ง 3 เคยเป็นดวงจันทร์บริวาร 3 ดวงที่ปกป้องเทวัตและเทพธิดาจันทราทั้ง 3 ก็เป็นตัวแทนเจตจำนงของดวงดาว กฎของเซเลเทียนั้นเคยผ่อนปลนมากเลยครับ เพราะตอนนั้นพวกเขาไม่ได้กำจัดผู้ที่แตกต่างเสมอไปสำหรับเทพธิดาดวงจันทร์ทั้ง 3 หน้าที่ทั้งหมดของพวกเธอ ก็มีแค่รักษาการดำรงอยู่และการเคลื่อนไหวของดวงดาวเท่านั้น แสงจันทร์ยังคงส่องแสงทั่วทั้งดินแดนเทวัตต่อไป ถึงพวกเธอจะไม่เข้าไปยุ่งเรื่องคนอื่น แต่สุดท้ายก็ไม่อาจหลีกเลี่ยง ที่จะถูกดึงดูดเข้าไปพัวพันได้ ในอดีต การต่อสู้ของผู้อยู่เบื้องบนก็ย่อมจะส่งผลกระทบต่อเหล่าผู้อยู่ใต้ปกครองบางส่วนเสมอ นี่ก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ถ้ายังมีผู้รอดชีวิตจากไฮเปอร์โบเลียสีทองตอนนั้น พวกเขาก็คงมีเรื่องมากมายที่อยากจะเล่า แต่ลูกหลานจันทราน้ำค้างแข็งในปัจจุบัน ที่เป็นผู้สืบเชื้อสายของพวกเขาก็ไม่ได้เข้าใจถึงความแค้นของบรรพบุรุษเลย และตอนนี้พวกเขาก็ได้แต่สวดภาวนาต่อดวงจันทร์อันว่างเปล่า ในอดีตไฮเปอร์โบเรีย หรือรู้จักกันในชื่อเมืองทองคำก็เป็นอารยธรรมโบราณที่ตั้งอยู่ตอนเหนือสุด หลังจากมีตะปูสวรรค์ตกลงมาใส่ เมืองนี้ก็ดูเหมือนจะถูกกลืนหายไปกับทะเลลึก เหล่าลูกหลานจันทราน้ำค้างแข็งที่เคยอาศัยอยู่ในไฮเปอร์โบเรีย พวกเขาก็ทิ้งเมือง แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่นอร์ทคลาย สายเลือดไฮเปอร์โบเรียของพวกเขาก็นำไปสู่การมีเลือดและเขาสีเงิน นี่เลยถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับพวกเขา ในบรรดาผู้ศรัทธาอย่างมืดบอด Lauma ก็เป็นคนเดียวที่เริ่มเข้าใจนะครับว่าพระจันทร์บนท้องฟ้าในตอนนี้ ถึงแม้จะสว่างไสวแต่กลับเงียบงันไร้ชีวิตชีวา และก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ผู้ศรัทธาคนอื่นคิด ส่วนกระแสน้ำขึ้นน้ำลงที่แท้จริง ที่ทำให้หัวใจของเธอสั่นไหว และทำให้เขามงกุฎของเธอเติบโต กลับอยู่ในที่ที่ห่างไกลเกินเอื้อม และไม่อาจสัมผัสถึงความรู้สึกนี้ก็รบกวนจิตใจ Lauma มาอย่างยาวนานนะครับ จนวันที่นักเดินทางได้เข้ามายังนอตคลาย เธอก็ได้คำตอบว่าท้องฟ้าของเทวัตในตอนนี้กลายเป็นของปลอมไปแล้ว แต่อย่างน้อยเธอก็ได้พิสูจน์ว่าความรู้สึกของตัวเองเป็นของจริง ในตอนแรก Lauma ก็เคยตั้งกฎบางอย่างให้ตัวเอง ถึงกฎเกณฑ์อาจดูไม่สมเหตุสมผลในสายตาคนอื่น เธอเลยไม่เคยคิดพูดเรื่องนี้กับใคร ซึ่งเธอคิดว่าจะไม่มีทางโกหกสำหรับคำถามที่ไม่แน่ใจ การเงียบก็เป็นการตอบอย่างหนึ่งแต่ก็ไม่สามารถแต่งขึ้นมาเพื่อปกปิดความจริงได้โดยเฉพาะเมื่อสถานะทูตจันทราขับขานทำให้ผู้ศรัทธาเชื่อในสิ่งที่เธอพูดได้อย่างง่ายดายเธอเลยไม่กล้าบอกทุกคนแล้วการโกหกจึงเป็นบาปที่ไม่อาจให้อภัยได้แต่การอธิษฐานต่อดวงจันทร์ปลอมบนท้องฟ้าก็ถือว่าเป็นการโกหกหรือไม่นั้นเธอก็ไม่สามารถตัดสินเองได้นะครับและเธอก็กังวลกระวายอย่างมากแต่ก็คิดว่าตัวเองต้องไม่โกรธเด็ดขาดนักบุญหญิงแห่งพงไพรควรจะเป็นผู้ที่อ่อนโยนและเปี่ยมด้วยเมตตาเหมือนกับเทพธิดาของจันทราน้ำค้างแข็งถึงแม้แรงจันทราผันจะทำให้ใจไม่สงบอยู่เสมอแต่ในฐานะผู้นำที่ดีก็ควรจะเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองถึงเธอจะไม่ได้ส่งเสียงโวยวายออกมาแต่การกระทืบศัตรูให้หมอบได้นับว่าเป็นการโกรธหรือเปล่าเธอก็ยังกังวลอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะขอความเห็นจากใครดีแล้วเธอก็คิดว่าตัวเองจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เด็ดขาดเพราะในช่วงเวลาหลายร้อยหลายพันปีแห่งการวิวัฒนาการลูกหลานจันทราน้ำค้างแข็งได้ห่างยุคทองมานานแล้วการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยอาจจะทำให้กิ่งก้านเก่าที่เปราะบางนี้หักลงได้โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้เพราะเหล่าผู้ศรัทธาต่างมองตัวเธอที่พิเศษว่าเป็นความหวังพวกเขา Lauma ก็เลยจำเป็นต้องรักษาภาพลักษณ์ที่ทูตจันทราขับขานควรจะมีให้คงไว้แต่พอจบเรื่องราวทั้งหมดที่นักเดินทางเข้ามาเธอก็ไปเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับดวงจันทร์และท้องฟ้าให้ทุกคนรู้นะครับครั้งนี้เธอก็ไม่จำเป็นต้องถามใครแล้วเพราะตัวเองรู้ดีว่าการเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นไปแล้วมีคนที่เปรียบเสมือนเพื่อนหรือมือขวาของเธอเนี่ยกลายเป็นศัตรูไปแล้วแล้วทรยศด้วยนะไม่ออกไปดีๆพอเรื่องราวมาถึงจุดนี้กฎทั้ง3ข้อของเธอก็ดูเหมือนจะไร้ความหมายในคืนหนึ่งที่ Lauma ที่ท้อแท้อยู่ก็ได้เล่าเรื่องราวที่เก็บงำเอาไว้ทั้งหมดให้กับเพื่อนตัวน้อยอย่างเหล่าสัตว์ทั้งหลายได้ฟังสิ่งมีชีวิตตัวน้อยทั้งหลายก็ต้อนรับเธออย่างอบอุ่นนะครับเริ่มจากการยืนยันความซื่อสัตย์และความน่าเชื่อถือของ Lauma และชื่นชมความอ่อนโยนของเธอกับความเอาใจใส่สุดท้ายก็บอกว่า Lauma เป็นแบบนี้มาตลอดและไม่เคยเปลี่ยนไปเลยตัวเธอก็ดีใจอย่างมากนะที่ได้ยินแบบนั้นแต่ก็รู้สึกอึดอัดขึ้นเรื่อยๆจนอยากจะงอกขาออกมาอีกสองข้างเพื่อจะวิ่งหนีให้ไกลที่สุดคือเจ๊ก็แปลงร่างเป็นกวางได้ไม่ใช่เหรอก็น่าจะใช้ร่างนี้แหละเนาะวิ่งหนีไปคุณผู้ชมสุดท้ายแมวตัวหนึ่งที่ชอบมาเล่นที่เมืองนาชาก็ได้พูดสรุปว่าถ้าจะให้บอกว่ามีปัญหาอะไรอาชูเคยบอกว่าเธอเป็นพวกดื้อรั้นไงล่ะ ถัดมาเกี่ยวกับวงล้อจันทราว่าทำไมเจ๊ถึงมีมันได้ Lauma ก็รู้สึกซาบซึ้งในการมีอยู่ของวงล้อจันทราแล้วก็ดีใจมากนะครับที่ได้ครอบครองมาสักอันแต่ถ้าพูดตามตรงก็มีสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกกังวลใจอยู่บ้างเพราะเธอจำไม่ได้เลยว่าได้มายังไงคุณยายสลากาก็เล่าให้ฟังว่าวงล้อจันทราของเธอล่วงออกมาจากผ้าห่อตัวของเธอเองตั้งแต่ยังเป็นทารกถึงตอนนั้นพ่อแม่จะรู้สึกท่วมท้นกับการมาถึงของชีวิตใหม่จนความจำเลือนลางไปบ้างแต่ก็ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นความจริงนะครับแล้วดูเหมือนว่านอกจากตัวเธอเองแล้วจะไม่มีใครรู้สึกว่าการที่มีวงล้อจันทราอันหนึ่งปรากฏข้างกายทารกจะเป็นปัญหาแต่อย่างใดเพราะถ้าเป็นท่านทูตจันทราขับขานไม่ว่าจะเกิดปาฏิหาริย์อะไร ก็จะดูเป็นเรื่องปกติไปหมดนะครับคือตัวเจ๊เองเนี่ยเหมือนมีเทพเจ้าส่งมาเกิดนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็เป็นเรื่องปกติหมดแล้ว Lauma ก็ได้ค้นคว้าข้อมูลในห้องสมุดจนทั่วก็ยังไม่พบคำตอบที่น่าพอใจเธอก็ไม่เคยปล่อยวางคำถามนี้จนได้ไปเจอกับเทพธิดาแห่งจันทราเธอก็เลยเข้าไปถามน้องซึ่งครูชาตอบสั้นๆว่าหึมนี่น้องจะตอบมาแค่นี้เนี่ยนะเพราะงั้นคำอธิบายที่ใกล้เคียงที่สุดก็คงเป็นหึมเอ้ยไม่ใช่ ก็คือมาจากไฮเปอร์โบเรียดินแดนทองคำที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานย้อนกลับไปถึงยุคที่มีดวงจันทร์3ดวงลอยอยู่บนท้องฟ้าพวกเขาเรียนรู้ที่จะใช้เวทมนต์จากกระแสคลื่นของดวงจันทร์แต่ก็ได้รับผลกระทบจากกระแสคลื่นของดวงจันทร์เช่นกันบางคนก็มีเขามงกุฎคล้ายกับเขากวางงอกขึ้นบนศีรษะแต่ในยุคนั้นก็ยังไม่รู้ว่าบนโลกนี้จะมีสิ่งที่เรียกว่าวงล้อจันทราด้วย Lauma ก็เลยขมวดคิ้วคิดอยู่สักพักจะมีเด็กคนหนึ่งที่เดินผ่านมาแล้วถามด้วยเสียงดังว่าท่าน Lauma ที่เขาบนหัวของท่านยาวขนาดนี้เป็นเพราะวงล้อจันทราเหรอ Lauma ก็ยังตอบไม่ได้นะครับแต่เธอก็ไม่อยากให้เด็กผิดหวังซึ่งเด็กน้อยก็ไม่ได้ท้อแท้ที่ไม่ได้คำตอบนะแต่คิดไปเองว่าหรือที่พี่ Lauma ได้วงล้อจันทรามาก็เพราะมีเขาบนหัวที่ยาวที่สุดหรือเปล่าตัวเจ๊ก็เลยอยากจะยอมรับคำตอบนี้จากก้นบึ้งของหัวใจเลยคือเอาคำตอบของเด็กเนี่ยมาอธิบายหรือว่าเอามาแก้ตัวได้หลายเรื่องแล้วเธอก็รีบหยุดความคิดเพื่อไม่ให้ตัวเองตกหลุมพรางแห่งคำลวงหรือบางทีนี่อาจจะเป็นหน้าที่ของวงล้อจันทรานี้เป็นสัญลักษณ์แห่งการเฝ้าระวังการควบคุมและความรับผิดชอบของเธอดังนั้นเธอจึงกำวงล้อจันทราที่ยังคงเป็นปริศนาไว้ในมือแล้วก็ท่องกฎทั้ง3ข้อในใจอีกครั้งสุดท้ายเจ๊ก็ยังไม่รู้นั่นแหละครับ แล้วในคำพูดที่เจ๊บอกว่านี่คือความเมตตาของทวยเทพเพราะว่ากันว่าจะตัดสินจากการตวงวัดความปรารถนาคล้ายๆวิชั่นแต่ทำไมถึงบอกว่าว่ากันว่างั้นเหรอเพราะว่าไม่มีแหล่งที่มาไงก็นั่นแหละครับ ต่อไปเป็นข้อมูลส่วนตัวของ Lauma เจ๊เกิดวันที่1มีนาคมกลุ่มดาวเซอร์วานิเวียงานอดิเรกชอบอยู่คนเดียวในคืนที่มืดมิดมีเพียงแค่เสียงลมพัดใบไม้ไม่มีแม้แต่เสียงสิงสาราสัตว์มันช่างเงียบสงบที่สุดแล้วแต่เจ๊ก็อยู่กับสัตว์ตัวน้อยมากมายที่คุยกันจนแสบหูได้นะส่วนเรื่องกลุ้มใจของเจ๊ไม่ใช่เรื่องอื่นเลยคือบนหัวหนักจัง อาหารที่ชอบอาหารรสจืดเป็นอาหารที่เธอกินง่ายมากที่สุดนะครับแล้วก็ไม่เกี่ยวกับความเข้มงวดและความศรัทธาด้วยอาหารที่ไม่ชอบพวกอาหารมันๆหรืออาหารแห้งๆไม่ค่อยคุ้นปากเท่าไหร่ ต่อไปเป็นความสัมพันธ์และการพูดถึงของ Lauma เกี่ยวกับอิเนฟาเจ๊บอกว่าผู้คนในน็อตคายจำนวนมากก็ผ่านการดัดแปลงร่างกายนะครับแต่ถ้าร่างกายทั้งหมดประกอบด้วยเครื่องจักรก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้าลองคิดดูและเปรียบเทียบกับมนุษย์ที่มีเจตนาไม่ดีพวกนั้นอิเนฟากลับดูอ่อนโยนเป็นมิตรและเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นและดูเหมือนกับมนุษย์ในอุดมคติมากกว่าซะอีกเกี่ยวกับไอโน่ เด็กสาวผู้ปราดเปรื่องที่โชคชะตากลับเล่นตลกเพราะสิ่งประดิษฐ์ของเธอได้ช่วยผู้คนไว้มากมายน็อตคายเองก็ควรจะรู้สึกเป็นเกียรติที่มีสมบัติล้ำค่าอย่างเธออยู่ถ้าเธอต้องการใช้ชีวิตอยู่ในหอจันทราน้ำค้างแข็งเจ๊ก็รับรองเลยว่าไอโน่จะได้อิ่มหนำสำราญได้กินผลไม้สดๆรวมถึงได้ดื่มน้ำแร่คือเจ๊จะเลี้ยงอย่างดีเลยสินะนี่ก็คือแม่ในอุดมคติจริงๆนะครับเกี่ยวกับฟลินส์เจ๊บอกว่าเขาดูเป็นสุภาพบุรุษที่เรียบร้อยมากแต่พวกสัตว์ทั้งหลายเหมือนจะกลัวการมีอยู่ของเขาเจ๊ก็เลยจะคอยระวังตัวไว้แต่ถึงยังไงก็ไม่อยากด่วนสรุปคนที่ไม่ได้สนิทโดยไม่มีหลักฐานทุกครั้งที่ฟินเดินผ่านหอคอยจันทราน้ำค้างแข็งเจ๊ก็มักจะเอาผลไม้ที่เก็บเกี่ยววันนี้ไปให้นะครับแล้วนักเดินทางก็มาบอกว่าเขาไม่ใช่คนไม่ดีหรอกก็แค่ชื่อยาวเกินไปจนเรียกแค่ฟินส์ก็พอและเกี่ยวกับเนเฟอร์ถึงสไตล์การทำงานของเนเฟอร์จะต่างกับ Lauma แต่เจ๊ก็ยังคิดว่าทั้งสองจะสามารถเข้ากันได้อยู่ดีแต่ไม่ว่ายังไงแสงจันทร์ก็จะคุ้มครองเนเฟอร์แน่นอนในเนื้อเรื่องเหมือนเนเฟอร์จะโดน Lauma เหลี่ยมสักนิดนึงเหมือนกันนะใครเล่นแล้วก็น่าจะรู้นะครับเกี่ยวกับจาโฮดาก็จะแอบเข้าไปในสำนักงานการออกแบบการทดลองของฟาจุยเจก็รู้แค่ว่าจาโฮดาเป็นสมาชิกของเคหาสน์แห่งความลับนะครับแล้วก็ยังเป็นลูกน้องที่เนเฟอร์เชื่อใจเจเลยคิดว่าจาโฮดาคงลำบากมากแน่ๆที่ต้องอยู่ระหว่างเนเฟอร์กับลูกค้าคนอื่นๆเจก็เลยอยากจะต้อนรับจาโฮดาสักครั้งหนึ่งเกี่ยวกับวากา Lauma บอกว่าถึงผู้คนในนอตคายจะมาจากต่างที่ต่างแดนแต่ก็แทบไม่เคยเห็นคนต่างถิ่นคนไหนปรับตัวให้เข้ากับที่นี่ได้ดีไปกว่าเขาแล้ววาก้ามักจะเข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะครับและก็เป็นธรรมชาติอย่างมากคุณสมบัตินี้ก็หาได้ยากมาก Lauma จำได้ว่าตอนเจอครั้งแรกวาก้าชมเธอว่าอาหารที่ลูกหลานจันทราน้ำค้างแข็งนำมาให้อร่อยมากถึงเจ๊จะจำไม่ได้ว่าเคยเอาอาหารไปให้ก็เถอะแต่เจ๊กลับไม่สงสัยในความจริงใจของเขาเลยเกี่ยวกับคูจ่าหรือโคลาบิน่าในปัจจุบันเนี่ยแหละครับเจ๊บอกว่าคงไม่มีที่แห่งไหนที่ให้เทพเจ้าผู้ถือกำเนิดใหม่ได้เรียนรู้วิธีการอยู่ร่วมกับผู้ศรัทธาอีกแล้วเพื่อหาวิธีประนีประนอมความสัมพันธ์นี้ Lauma ก็เลยขอร้องต่อทวยเทพอย่างเสียมารยาทถึงโคลาบิน่าจะบอกเองว่าชอบอยู่คนเดียวมากกว่าแต่เจ๊ก็กลับหวังลมๆแล้งๆว่าสักวันหนึ่งคูจ่าและลูกหลานจันทราน้ำค้างแข็งจะได้ร่วมดื่มด่ำภายใต้ผืนฟ้าแผ่นเดียวกันโอเคนี่ก็เป็นประวัติของ Lauma ผู้นำของลูกหลานจันทราน้ำค้างแข็งในปัจจุบันเธอก็ได้ไปช่วยงานอีกหลายงานในน็อตคลายเลยนะครับเคยเป็นประธานในพิธีหมั้นบ้างแล้วก็เป็นประธานงานศพเป็นผู้นำในด้านต่างๆมากมายเลยนะคุณผู้ชมโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับเจอกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบาย